นมข้น
ใส่อะไรบ้าง
ใส่
เน
เน
ย
ย
หยิบหยิบมา
นมข้นหวา
หยิบมา
น เนย เป็นกล่องอย่างนี้
เนย
เนยแบบไหน
น้ำตาล นี่
เนยแบบจืด ค่ะ
แบบจืดแล้วก็แบบหวาน อันนี้ก็คือน้ำตาล
ใส่หรือยัง
น้ำตาลใส่แล้ว
มีคัดด้วย
สอง
แล้วก็
สอง กิโลกรัมแล้วก็ นมข้นหวาน
อันนั้นกระเป๋าใครนะ ข้างหลัง
กระเป๋าปะ
เกลือใส่หรือยังเกลือ
เกลือปลาแบบครึ่ง
แล้วนั้นใส่อะไร
ใส่เกลือ
อ่า ตักใส่ อย่าใส่เยอะนะ ปลายช้อน
ปลาไม่ต้อง
ช้อนป่ะป่ะ
ประมาณสองกิโล
ปลายช้อน
ปลายช้อน
ก็เคล้าให้เข้ากัน คืออันนี้คือกินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน กินข้าวแล้วค่ะ กินข้าวกับอัน แกงอ่อมคอหมูเนาะ ใส่ผักชีลาวนะคะ กินข้าวแล้วแหละคนก็อยากกินข้าวโพด ข้าวโพดคลุกเนยนะคะ คือทำเองนะคะ นางทำเองปรุงเอง คลุกดีๆให้มันหล่น
อืม
รสชาติเป็นไง
อร่อย
อ่า
แต่ยังไม่แต่ยังใช้ไม่ได้
ขาดอะไรไหม อร่อยหรือยัง
ขอลองขอลองชิม
ชิม
ตามด้วยนม นมหวาน
แล้วนางก็จะใส่นมข้นจืดนะคะ
ถึงก้นสื่อ
พอพอ
พอพอ
นะ
พอก่อน ลองคนดูก่อน
ปรับค่ะ ตามด้วยคนให้เข้ากันเลย
ใช่แล้ว
เพิ่มความมันด้วยนมข้นจืดนะคะ
มันติดไหม
เค็ม เอ๊ะ อะไรนะ
ลองชิม
อืมอืมอืม
พอดีหรือยัง
อืม
ว่าใส่อีกไหม นมน่ะ ใส่อีกหรือเปล่า
ยังไม่ได้เข้ากันเลย พอแล้วพอแล้ว
อ่า ถ้าเรียบร้อย ถ้าอร่อยแล้วก็เอา วัตถุดิบอุปกรณ์เอาไปเก็บก่อน ใครจะไปเก็บก็ไปเก็บช่วยกัน
ป้าเอาไปเก็บหน่อยได้ไหม แต่ นมเนี่ยพอแล้ว
ปากปากคือกับ อืมอืมอืม
ชิมก่อนนะ
เป็นไง
อืม ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
ใช่
โอเคนะคะทุกคน หน้าตา ก็อย่างนี้นะคะ คือข้าวโพดนี่นะจะย่างนะคะ ไม่บบ่ได้หนึ่งนะจ้ะ เผาเอา มันจะหอมนะจ๊ะ นี่เมนูของสามแสบนะคะ
คือข้าวโพด
ข้าวโพดคลุกเนย
ขึ้นเลย
โค โพดคลุกเนยจ้าเป็นไงบ้างคะ
อื ม
อันนี้เด็กนี่กินอยู่ตลอดนะคะ
อร่อย แซ่บหลาย
แซ่บหลายลุย